ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ พาเพื่อนๆมาดูกิ่งตอนของเยลลี่ ซึ่งสูงแข่งกับบ้าน นี่เป็นกิ่งตอนที่ย่าย่าปลูกไว้ในกระถางนะคะ ดูขึ้นไปหาความเย็นที่แอร์ แล้วก็เลื้อยโน่นจะไต่ขึ้นหลังคาบ้านแล้วค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าพาเพื่อนๆมาชมต้นเยลลี่ มี FC หลายคนนะคะ ได้ถามเรื่องต้นเยลลี่มาค่ะ ซึ่งช่วงหลังๆย่าย่าก็ไม่ได้นำต้นเยลลี่มาให้ชมกันนะคะ พอดีมีต้นไม้หลายชนิดค่ะ วันนี้หาโอกาสนำมาให้ชมกัน จะได้หายคิดถึงกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ต้นพันธุ์เยลลี่สวยๆเหล่านี้ก็ยังคงมีแบ่งปันอยู่นะคะ ช่วงนี้อากาศร้อน ต้นเยลลี่จึงสวยทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าต้นเยลลี่เป็นไม้ชอบแดด ไม้ชอบแดดเมื่อเจออากาศร้อนๆ ใบเขาจะสวยนะคะ เพราะก็ได้สังเคราะห์แสงเต็มที่ บางต้นเติบโตยืดยาวแข่งกับบ้าน อย่างต้นที่เปิดคลิปมาเมื่อกี้นะคะ ยาวเลยช่องแอร์ไปเลยนะคะ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกัน มีอีก 3-4 ต้นนะคะ ที่ต้นยาวเลื้อยอย่างนี้ ต้นยาวอย่างนี้ต้องตัดยอดออกค่ะ หากยังอยู่ในกระถาง เพราะหากย่าส่งให้เพื่อนๆ ที่สั่งซื้อออนไลน์มา ก็จะแพ็คยากนะคะ ต้นเยลลี่จะมีรากอากาศนะคะ รากอากาศนี้ก็จะทำหน้าที่ดูดซับอากาศและความชื้นเข้าหาต้นค่ะ ทำให้ต้นเขาเติบโตได้เร็ว เมื่อเราปลูกลงดินจะเติบโตเร็วยิ่งกว่าอยู่ในกระถางนะคะ เมื่ออยู่ในกระถางก็ต้องให้ยาวส่วนสูงของเขานะคะ พอสมควร หากเขาสูงเกินไป อาจจะทำให้กระถางล้มได้ เพื่อนๆที่สนใจต้นพันธุ์ท้ายคลิปนี้ ก็จะมีเบอร์ไลน์และเบอร์โทรติดต่อย่าย่ามาได้นะคะ เมื่อเราตัดยอดต้นเยลลี่ก็จะแตกกิ่งค่ะ เราก็จะได้ยอดเพิ่มมาอีก2ยอดนะคะ ตัด1ยอดได้2ยอดค่ะ และจะเป็นทรงพุ่มได้เร็วขึ้น ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำเยลลี่ให้มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ว่าเอาใบเยลลี่ไปทำอะไรจึงมีประโยชน์ ต้นเยลลี่จะมีคลอโรฟิลสูง คลอโรฟิลจะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ซึ่งเราสามารถทำทานได้สดๆเลยนะคะ เด็ดใบเยลลี่จากต้น ล้างให้สะอาด เอาก้านกลางออก นำไปหั่น นำไปปั่นใส่น้ำอุ่นเท่าจำนวนที่ต้องการ กรองเอาแต่น้ำแยกกากออก จะผสมอย่างอื่นหรือดื่มเพียวๆ เพิ่มความสดชื่นในหน้าร้อน หรือนำไปขยำกับน้ำอุ่น กรองเอาแต่น้ำ นำไปแช่ตู้เย็น 1 ชั่วโมง นำมาตัดเป็นชิ้นๆ เราจะได้วุ้นเยลลี่หนึบหนับหนึบหนับ ซึ่งมีคลอโรฟิลสูง จะเลือกวิธีการไหนก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อจะได้ทานคลอโรฟิลที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ตามแต่ที่เราเลือกวิธีการเอาเองนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ขอซื้อใบมาอย่างเดียว ใบส่งขายออนไลน์ไม่ได้ค่ะ ใบเยลลี่เมื่อเราตัดเด็ดมา เราต้องนำมาทำทันทีนะคะ เราเด็ดมาทิ้งไว้ 1-2 วัน น้ำคลอโรฟิลในใบเยลลี่ก็จะแห้งแล้วค่ะ ก็คุณค่าต่างๆก็จะลดลงนะคะ ต้นเยลลี่ปลูก1ต้นเมื่อผ่านไปประมาณ1ปี เราก็สามารถขยายพันธุ์เพิ่มได้ค่ะ โดยการปักชำกิ่งหรือการตอนกิ่ง เลือกเอาตามวิธีที่สะดวกค่ะ ประมาณ1เดือนกิ่งตอนก็มีรากออกเต็มนะคะ อย่างนี้ค่ะ นำไปเลี้ยงต่ออีกประมาณ 1-2 เดือนนะคะ เพื่อลำต้นแข็งแรง หลังจากนั้นก็เริ่มให้ปุ๋ยนะคะ อาจจะเป็นปุ๋ยละลายช้า หรือปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะ เพื่อบำรุงลำต้นและบำรุงใบต่อไป เมื่อต้นเยลลี่เจริญเติบโตดีแล้ว เราสามารถเด็ดใบไปใช้ประโยชน์ได้เรื่อยๆเลยค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่โทรมาเรื่องต้นเยลลี่และที่แวะมาชมคลิป ขอขอบพระคุณทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย